รีโมทมีให้2อันนะ ปุ่มล็อกอยู่บนสุดคลายล็อกอยู่ปุ่มล่าง ตัวนี้เอาไว้สตาร์ทเครื่องนะครับอันนี้เอาไว้กดให้รถล็อกนะครับ วิธีใช้ เวลาล็อกรถมีเสียงหนึ่งครั้งครับ มีเสียงหนึ่งครั้งคลายล็อกมีเสียงสองครั้ง ถ้าเราจะเอารีโมทสตาร์ทเครื่องเราต้องล็อกรถก่อนกดล็อกไปหนึ่งครั้ง นะครับใช้ปุ่มล่างสุดเลยกดค้างไว้ ครับ พอสตาร์ทเครื่องเสร็จอีกประมาณ5วิเดี๋ยวมันจะมีไซเรนดัง2ทีบอกว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับแล้วก็ถ้าเราเอารีโมทสตาร์ทไว้แบบนี้แล้วเราไม่ขึ้นรถคือไม่กดคลายล็อกไม่เปิดรถอีก10 นาทีเดี๋ยวมันดับเครื่องเองนะครับแต่ถ้าพี่กดคลายล็อกขึ้นไปขับรถขับได้เลยไม่ดับ นะครับ ถ้าตอนนี้เราจะดับเราปุ่มนี้กดครั้ง ค้างไว้มันก็ดับเครื่องยนต์ดับประตูมันล็อกอยู่นะครับถ้าจะขึ้นต้องกดคลายล็อกเองอย่างนี้ ทีนี้เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ ต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับปุ่มสตาร์ทถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องเหยียบเบรกมันจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมานะครับพอเหยียบเบรกปุ๊บพี่กดหนึ่งครั้งมันจะสตาร์ทเครื่องให้ ครับ เดี๋ยวเราเหยียบเบรกมันจะมาล็อกประตูให้หมดทั้งคันเลย แบบนี้นะครับประตูก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับดับเครื่องแล้วคลายล็อกให้เลย นะครับในระหว่างที่พี่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ มีผู้โดยสารอยู่บนรถแวะเข้าปั๊ม ไม่ต้องดับเครื่องก็ได้พี่ลงจากรถเลยเอารีโมทลงมาด้วย ลงมานี่เลย ลงมาเสร็จเอารีโมทล็อกไว้ครับ เราสามารถล็อกไว้ได้ไปธุระเข้าห้องน้ำอะไรได้เลยกลับมาจะขึ้นรถก็กดคลายล็อกขึ้นไปขับต่อได้เลยไม่ต้องดับเครื่องนะครับ แบบนี้เลย ถ้าเราขับรถไปเสร็จดับเครื่องมันจะคลายล็อกให้เลยเราเปิดประตูได้เลย ก็ ตัวนี้ใช้แทนกุญแจรถได้ นะครับปกติถ้าเราจะเปิดเพลงฟังก็คือไม่ต้องเหยียบเบรกนะพี่กดเข้าไปเลยแต่ของพี่ต่อตรงไว้อันนี้ก็แต่ไม่ได้ใช้ ถ้าพี่จะเปิดกระจกแต่ไม่ต้องสตาร์ทพี่ก็กดไปอีกทีหนึ่งไฟหน้าปัดมันจะปิดหมดเลย แต่มันไม่สตาร์ทเครื่องมันเปิดไฟอย่างเดียวก็สามารถกดกระจกขึ้นลงได้นะครับ กดให้มันปิดก็กดไปอีกครั้งครับกด3ทีพี่ ครั้งที่1เปิดครั้งที่2เปิดครั้งที่3ปิด นะครับ แล้วก็ถ้าจะสตาร์ทก็เหยียบเบรกด้วยนะครับตัวนี้มีการขโมยด้วยนะพี่ล็อกไว้ นะครับเอารีโมทล็อกไว้ ถ้ามีคนจะสตาร์ท มันจะสตาร์ทไม่ได้ครับ มันจะร้องแล้วมันก็ไม่ให้สตาร์ทนะครับ ถ้าจะสตาร์ทได้พี่ต้องคลายล็อกก่อน ครับสตาร์ทได้ แล้วก็ตัวนี้มี smart key ด้วย คือถ้าพี่ดับเครื่องเสร็จถือรีโมทใส่กระเป๋าเดินไปเลยลืมล็อกรถเดี๋ยวมันล็อกให้เอง นะครับ ถือห่างไว้3 เมตรครับเดี๋ยวมันล็อกเอง ถ้าเราถือเข้าใกล้รถเมตรนึงพี่เดี๋ยวมันคลายล็อกเองเลย ขึ้นรถได้เลย จะคลายล็อกให้อัตโนมัติเลย ตัวนี้ถ้าอยู่บ้านหรืออยู่ใกล้รถเดินไปเดินมาได้แถวเนี้ย ให้พี่กดล็อกไปเลย กดล็อกไปเลยหนึ่งครั้ง เพราะว่าถ้าพี่ไม่กดล็อกไว้เดินเข้าเดินออกเนี่ยมันก็ล็อกคลายล็อกคลายตลอดเรากดล็อกไปเลยมันจะหยุดการทำงานนะครับ ลูกกุญแจก็มีซ่อนในนี้นะเดี๋ยวใส่ลูกกุญแจให้บีบตรงนี้สีเงินๆนะครับ กดบีบมันดึงลูกกุญแจออกได้ครับออกได้สองตัวเลย นะครับเดี๋ยวเอาลูกกุญแจใส่ไปนะครับ แล้วก็ปุ่มฉุกเฉินอยู่ข้างใน